ดลจิตดลใจ ให้พระพุทธศาสนาปลอดภัย จากการ ถูก เหยียบย่ำถูกข่มเหง จากการถูกทำลาย ซึ่งตามคำกล่าวของ คุณลุงธนวัฒน์ ได้เคย บอกไว้ว่า อายุ 65 ปีไม่เคยเห็น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ก็ขอให้สื่อมวลชนได้ติดตาม อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม งานบุญ เพื่อให้ คณะศิษยานุศิษย์ ทั่วประเทศได้มีส่วนร่วม แล้วก็ขอเชิญชวนได้มาร่วมงานนี้ด้วย ก็คือวันที่ 5 มีนาคม จะมีการปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาก็จะมีการกิจกรรม ตักบาตรพระ จำนวน 300 รูป เวลา 9:30 น.ก็เริ่มปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ ด้วยเหตุว่า เราไม่สามารถที่จะเข้าไป ปฏิบัติธรรมได้ ในวัดพระธรรมกายได้ตามปกติ ซึ่งพระอาจารย์เองเคยได้ร่วมกิจกรรมนี้มา กว่า 22 ปีไม่เคยขาด ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ ผู้สนใจผู้ปฏิบัติธรรมจะได้จัดกิจกรรมที่ หน้าตลาดกลาง สถานที่แห่งนี้นะ จะเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรม ก็ขอเชิญพรได้แจ้งให้ทุกท่านทราบ
และเรื่องสุดท้าย ที่สื่อมวลชนถามมามาก ก็คือชื่อพระอาจารย์ชื่ออะไร พระอาจารย์ชื่อพระประหลัดเสกสรรอัตตถโม พระประหลัดเสกสรรอัตตถโม ประหลัดนะพระประหลัดแล้วก็เสกสรร สระเอสอเสือกอไก่สอเสือรอหันคอควายการัน อัตตถโมก็ออ่างไม่แหอากาศถ้าเขียนภาษาไทยนะเขียนเป็นภาษาไทยออ่างไม่แหอากาศต่อเต่า แล้วก็ต่อเต่า ทอทหารสโรมอมา ในวัดก็บอกว่าเป็นพระลูกวัดแล้วกันแต่ว่ามีไปรับภารกิจที่ภารกิจหลักประจำก็จะดูแลงานอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่งนะ เดี๋ยวสื่อเขาคงรู้อยู่แล้วนะแต่วันนี้บอกแล้วเพราะว่า ไม่ได้บอกมานานคือให้เจ้าหน้าที่เขาตามหน่อยนึงว่าใครตอนนี้เขาเจอละเขารู้ละนะเขารู้ละว่าชื่ออะไรยังไงก็ไม่มีความจำเป็นต้องปิดอะไร นะ
ของสื่อสารองค์กรไหมคะ
การแถลงรอบนี้เราไม่ได้แถลงในนามของสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายต้องบอกว่า พื้นที่ตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการใดๆในวัดพระธรรมกาย ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ผู้ปฏิบัติธรรมที่เขาอยากเข้าไปในวัดแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ พระที่อยากเข้าไปในวัดแล้วติดอยู่ตรงนี้อย่างพระอาจารย์กลับมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็กลับมาปุ๊บวัดมีข่าวก็อยากเข้าวัดไม่ได้เพราะสุทธิสงฆ์ก็สังกัดอยู่ในพื้นที่ ไม่ใช่สังกัดในวัดพระธรรมกาย ก็เข้าไม่ได้ก็มารออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นการกระทำใดๆที่อยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดของทุกๆคนทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกเครือข่ายเนี่ย ไม่ถือว่าเป็นการดำเนินงานหรือการสื่อสารที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายเลย ถ้าเป็นตัวแทนของวัดธรรมกายก็จะต้องเป็น หลวงพี่สนิทวงศ์นะพระอาจารย์สนิทวงศ์นะส่วนตรงนี้พระอาจารย์ก็พูดแทนพระกับญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมณจุดนี้เท่านั้นหลวงพี่ท่านก็พูดแทนกลุ่มอริยะ นะแล้วก็ตรงนี้มีหลายกลุ่มอย่างที่บอกและมีหลายกลุ่มมาแล้วก็พูดเฉพาะส่วนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย
เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นข้อมูลของผู้เสียชีวิตนะคะ อันนั้นเป็นข้อมูลที่เอามาจากของกลุ่มสื่อสารองค์กรแจ้งมาไหมคะถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อันข้อมูลที่อ่านได้ฟังเมื่อกี้เป็นข้อมูลที่ ได้รับการสื่อสารก็คือท่านแชร์ใน Facebook อยู่แล้ว เป็นข้อมูลทั่วไปที่ท่านเปิดเผย
คือจาก Facebook ของพระ
ใช่นะเป็นข้อมูลที่ได้รับการสื่อสารออกมาจากทางวัดธรรมกายแล้วเราก็พยายามเช็คข่าวเพราะว่าเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วด้วย นะ
อาจารย์ครับศพนี้ถือว่าเป็นศพแรกที่เกี่ยวกับเป็นโรคประจำตัวถูกต้องไหมครับ
ใช่เป็น
เราจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ญาติโยมที่อยู่ข้างในที่เกี่ยวว่ามีโรคประจำตัวให้ออกมาไหมครับเพราะว่ามันมีมาตรา 44 มันกั้นอยู่แล้ว
คือจริงๆเนี่ยเราคือใครไม่อยากอยู่เราให้ออกอยู่แล้วเราไม่ได้ไปกักขังใครนะ คือแต่แล้วทุกคนนะห่วงใย แล้วทุกคนแล้วพี่คนนี้ที่เขาอยู่เนี่ยคือเขาก็ เป็นเหมือนกับว่ามาช่วยงานเป็นอาสาสมัครวัดเป็นเจ้าหน้าที่ในวัดที่ช่วยดูแลที่ศูนย์พยาบาลอยู่แล้วนะลักษณะนี้นี่เราก็คือใครเป็นโรคประจำตัวใครเป็นอะไรพยายามมียาเป็นต่างๆเหล่านี้นะอยู่แล้ว นะแต่ถามว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ยหัวใจเขาก็คือว่าเขารักบ้านเขาอะ สร้างมาทั้งชีวิตวัดพระธรรมกายสร้างมาจากทุ่งนาฟ้าโล่งอ่ะแล้วมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วก็คนก็เข้ามาเหมือนกับไม่ได้มาค้นหลวงพ่อตอนนี้ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะมายึดวัดเขาจากการที่ท่านนายกก็สื่อสารบอกว่า จะออกก็ต่อเมื่อเนี่ย พบหลวงพ่อแล้วก็อนุญาตให้รัฐบาลมาบริหารให้มีการบริหารจัดการวัดพระธรรมกายเนี่ยออกไหมก็คือเข้ามาบริหารจัดการถึงจะจบ
แนวทางหลังจากนี้คือที่วัดจะยังตรงตลาดเนี่ยค่ะจะยังคงก็ยังรวมตัวกันอยู่ไหมคะ
ที่ตลาดก็ต้องบอกว่ายังไงก็อยู่ไปไหนไม่ได้นะก็ต้องบอกขอยืนยันว่ายังไงก็อยู่ไปไหนไม่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดนะ จะอยู่ตรงนี้ตลอด จะทำอะไรแต่เราอยู่โดยสงบนะจะทำอย่างไรพระอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ถ้าไม่เปิดวัดให้เราเข้า
พระอาจารย์ครับแล้วเมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่ามีการพูดคุยกับทางด้านของทีมงานเจ้าของตลาดนี่คือเขาอนุญาตให้พระอาจารย์อยู่
คือมีการสื่อสารมากับหลวงพี่รูปหนึ่งนะสื่อสารมาเพราะว่าก็คือรู้จักกับเจ้าของตลาดในเนี้ยก็มีคนรู้จักเจ้าของตลาดเพราะอยู่ไม่ไกลวัดพระธรรมกาย เนี่ยเขาก็คือเหมือนกับว่า เขาเอาแค่ก่อนเอาแค่เบื้องต้นตรงนี้ก่อนว่าป้ายที่เจ้าหน้าที่มาติดอ่ะเขาไม่ได้ยินยอมให้ติดนะยังไม่พูดถึงประเด็นที่บอกว่าเขายินยอมให้เราอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นข้อกฎหมายเป็นหลายๆอย่างแต่สื่อสารให้บอกว่า เจ้าหน้าที่มาติดนั้นน่ะเจ้าของตลาดไม่ได้ยินดีให้ติด
ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าหน้าที่พยายามที่จะสื่อสารว่าเจ้าของตลาดไปแจ้งความเพื่อที่จะขอให้มวลชนออกจากพื้นที่พระอาจารย์คุยกับเจ้าของตลาดหรือว่าพระพูดคุยแล้วเป็นยังไงคะ
ก็เป็นการลงบันทึกประจำวัน นะคือ เป็นการลงบันทึกประจำวันว่าไม่ได้ยินดีให้มีการชุมนุมอะไรต่างๆแต่การสื่อสารตรงนี้ถ้ามันเป็นการชุมนุมนะแต่ตรงนี้เราไม่ได้ชุมนุมเราสวดมนต์นึกออกไหมไม่ได้ชุมนุมทางการเมืองไม่ได้อะไรต่างๆเลยเราติดอยู่ตรงนี้มีพื้นที่ตรงนี้สวดมนต์แม่ค้าจะมาขายของก็ขายปกติไปนะใครจะมาซื้อของซื้อไปเลยเต็มที่ลักษณะนั้นเนาะ
แต่เหมือนกับทางเจ้าของตลาดมองว่าการมารวมตัวกันอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาไม่สามารถค้าขายได้ค่ะตรงนี้ทางพระอาจารย์ประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่มันไม่ได้สื่อสารจากเจ้าของตลาดไงที่ค้าขายได้ไม่สามารถค้าขายได้เป็นการสื่อสารจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ไงก็เลยเมื่อกี้เราก็เลยมีกิจกรรมไงบอกว่าอ้าวงั้นมาเลยนะ 6 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะสวดมนต์บูชาเจดีย์กันแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาเลยมาฟื้นฟูเศรษฐกิจกันมาแล้วก็มาซื้อข้าวซื้อของกันในตลาดแล้วจะขายดิบขายดีอ่ะคราวนี้นะไม่เป็นปัญหาทางเศรษฐกิจเลย
พระอาจารย์คะอีกเรื่องนึงค่ะ
นะ
ทางเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าให้พระในวัดธรรมกายกลับเข้าวัด เราหารือกันยังไงคะ เพราะว่าในนี้ก็มีพระหลายหนหลายที่ที่มารวมกันนะคะ
ก็สุทธิสงฆ์วัดพระธรรมกายก็แบบส่วนใหญ่คือไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยอ่ะถ้าอยู่บ้างก็คือเหมือนกับว่าสุทธิสงฆ์ประเด็นที่พระที่มีสุทธิสงฆ์วัดพระธรรมกายแล้วมาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่แบบอยู่ค้างคือท่านเข้ามาขอเข้ามาแล้วก็มาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมอะไรญาติโยมที่อยู่ตรงนี้แล้วท่านก็กลับเป็นประเด็นลักษณะแบบนั้นที่มีสุทธิสงฆ์วัดพระธรรมกายท่านไม่ได้มาพักค้างตรงนี้ ส่วนที่พักค้างตรงนี้ก็คือสุทธิสงฆ์ที่สังกัดวัดอื่นสังกัดในพื้นที่ แค่นั้นเองนะ
กรณีที่สำนักพุทธนะครับเขามีคำสั่งอยู่แล้วว่าห้ามภิกษุสงฆ์ที่อยู่นอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ครับ เราก็ยังยืนยันว่าเรา
สั่งมาทีหลังไง ส
แต่คำสั่งมันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว
ั่งทีหลังที่พระอยู่เนี่ยออกไหม พอสั่งทีหลังที่พระอยู่สั่งทีหลังที่พระอยู่แล้วแล้วอันนี้ที่อยู่ก็ต้องบอกว่า โยมญาติโยมเนี่ยก็นิมนต์และอาราธนาให้อยู่นะถ้าจะว่ากันโดยกฎก็ต้องบอกว่านี้เป็นกิจนิมนต์นะจะให้โยมทำใบฎีกานิมนต์ส่งให้เจ้าคณะจังหวัดก็ได้นะนิมนต์ช่วยอยู่เป็นเนื้อนาบุญหน่อยช่วยอยู่ทำสวดมนต์หน่อยช่วยอยู่รับภัตตาหารเพลหน่อยช่วยอยู่รับอาหารหน่อยก็อยู่เป็นกิจนิมนต์แล้วนี่ต้องบอกว่าอยู่ก่อนสำนักพุทธออกประกาศนะแต่ว่าจริงๆที่อยากมากันอีกนี่ก็ พยะมากันเยอะ นะแต่ว่ามาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยทางหน่วยงานราชการไม่ต้องกังวลหรอกว่าพระจะเพิ่มเยอะ เพราะว่าโอ้โหไปดักกันตั้งแต่ต้นทางกว่าจะออก เล็ดลอดออกมาจากต้นทางได้มาเจออีกกี่ด่านไม่รู้เนี่ยถูกไหมเพราะฉะนั้นคือไม่มีความ จะต้องกังวลอะไรกับพวกเราเลยว่าจำนวนมันจะเยอะอะไรต่างๆเหล่านั้นนะแต่ถ้าไม่มีการ ดักการอะไรต่างๆเนี่ย พระหลายๆที่ท่านอยากมาท่านก็ติดต่อมาอยากมาเยอะมากนะมาให้กำลังใจอะไรต่างๆแต่เอาละก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้เราก็อยากให้เหมือนกับว่าให้อยู่แบบสงบสงบแล้วก็ อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้าใจเราด้วยเราไม่ได้อยากจะทำอะไรอ่ะอยากเข้าไปในวัดที่เราสร้างกันมาคิดถึงพ่อ คิดถึงพี่น้อง
ถ้าที่สุดแล้วทาง DSI หรือว่าเจ้าหน้าที่มาขอนิมนต์ให้ท่านกลับเข้าไปสู่ในวัดเนี่ยค่ะแล้วก็ขอให้มีการยุติการรวมตัวกันตรงนี้เป็นไปได้
ขอนิมนต์พระอาจารย์เหรอ
ค่ะ
โยมคิดนิดนึงนะ ตั้งแต่เจอเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่หลอกพระอาจารย์ตลอดเลย ญาติโยมที่อยู่ข้างในอ่ะ ถวายข้าวถวายน้ำ ถวายกำลังใจตลอด คนที่หลอกพระอาจารย์ตลอดนิมนต์ให้พระอาจารย์ออก กับคนที่ดูแลเราตลอด พระอาจารย์จะรับนิมนต์ใคร
พระอาจารย์คะอยากให้พระอาจารย์ย้ำข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องของเราว่าถ้าจะกลับเข้าวัดเนี่ยต้องทั้งหมดหรือว่าเฉพาะพระที่มีใบสุทธิสงฆ์ของวัดธรรมกายยังไงอะค่ะ ย้ำให้ชัดๆไปเลยค่ะ
ย้ำให้ชัดๆก็คือถ้าจะกลับเข้าวัดก็มีแค่ประเด็นเดิมเลยก็คือยกเลิกมาตรา 44 แล้วก็ให้พระภิกษุสามเณรญาติโยมสาธุชนทุกคน ที่ปรารถนาจะเข้าหรือออกวัดธรรมกายเข้าออกได้ปกติเราถึงจะออกจากจุดนี้นะหรือ นี่หยวนสุดเลยนะถ้ายังไม่ได้อะถ้าอย่างนั้นยังไม่ได้อะ ก็ให้เราที่อยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยเข้าไปในวัดพระธรรมกายให้ได้แค่นี้
แต่ถ้าข้อเสนออื่นคือไม่รับถูกไหมคะ
คือไม่รับพระโยมนิมนต์ให้อยู่อ่ะจะรับทำไมอ่ะคนอื่นโกหกเราแต่คนที่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเราทุกวันอาราธนาเราอยู่อ่ะ
กับพระอาจารย์กังวลไหมครับว่าพระอาจารย์อาจจะเป็นอีกหนึ่งรูปที่ทางเจ้าที่มีการใช้มาตรา 44 ในการเรียกเข้าไปรายงานตัวครับอาจารย์
อ๋อไม่กังวลเพราะว่าไม่กังวลอะไรเลยเพราะว่า ชีวิตนี้ถวายเป็นพุทธบูชาแล้วเรียกก็เรียกไป
พระอาจารย์คะกับเคสที่มีคนป่วยในวัดนะคะตอนนี้ที่เราประสานกับสถานองค์กรเนี่ยมีคนป่วยลักษณะนี้มากน้อยแค่ไหนเราพอมีตัวเลขไหมคะ
คือตอนนี้พระอาจารย์ไม่ทราบเลยแต่ว่า เคสเนี่ยคือจริงๆมันเหมือนเป็นเคสที่เหมือนกับว่า เป็นอาการที่ผู้ป่วยเขาอยู่เขาที่พักอ่ะนี่คือเป็นจริงๆพี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ชิดศูนย์พยาบาลอยู่แล้วด้วยไงเพียงแต่เขากลับที่พักเขา ทางเหล่านี้นะแต่ว่าในข้อมูลพวกนี้พระอาจารย์ไม่รู้นะเพราะถ้ารู้ก็คงจะไม่ห่วงใยข้างในมากมายนะตอนนี้ ไม่รู้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตก็ติดต่อลำบาก ป้ายนีทฟู้ดก็ยังขึ้นอยู่อาหารก็ยังเข้าได้แค่300กล่องเมื่อเช้าหลวงพี่สนิทวงศ์มาบอกว่าไอ้300กล่องนั้นมันบูดอีก นะข้าวก็ไม่มีกิน สวัสดิภาพอาหารรักษาโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ก็ ดึงกันไปดึงกันมาอย่างเงี้ย นะเหมือนผิดพลาดไปหมดอ่ะ นะไม่อยากโทษ DSI อ่ะแต่ว่า ถ้าให้พูดจากใจเลยคือท่านผิดตั้งแต่ต้น ที่มาทำแบบนี้ แล้วเหตุการณ์ณตลาดคลองหลวงตรงเนี้ย มันกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนเหตุการณ์ที่ วัดพระธรรมกายตอนแรกที่ท่านค้นไปแล้ว3 รอบ แล้วขอเข้าค้นใหม่แล้วท่านก็มีการประกาศบอกว่าให้พระภิกษุและญาติโยมที่อยู่ในวัด ออกจากวัด ออกจากวัดถ้ายังอยู่ก็บอกว่ามีข่าวบอกจะจับลาสิกจะจับศึกหมดถ้ายังอยู่ อ้าวโยมก็ตกใจก็แห่กันเข้าไป อย่างเงี้ย ตลาดนี้ก็กำลังจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถ้าท่านประกาศอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคนจะแห่มามากแล้วท่านก็จะปวดหัวเข้าไปอีก
พระอาจารย์จะประสานกับทางข้างในวัดไหมคะว่ากรณีของลูกศิษย์วัดที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอาจจะขอให้แบบออกมาเพื่อรักษาตัวก่อนแล้วก็กลับไป
อ๋อนั้นเป็นเรื่องที่ทางข้างในดำเนินการนะเป็นเรื่องทางข้างในคิดว่าข้างในเนี่ยเขาก็ทำของเต็มที่อยู่แล้วไม่มีใครอยากให้ตายไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียจากเหตุการณ์เหล่า